สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้เรา เป็น เดี๋ยวครูจะมาทำการตัดชิ้นงานให้พวกเราดูนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับก็เราได้เอาอุปกรณ์ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มแรกเลยเราก็ต้องทำการต่อประกอบก่อนโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวต่อนะครับ เราจะต่อ1หรือ2ถัง1หรือถัง2ก็ได้ออกซิเจนหรืออะซิทิลีนก่อนก็ได้อันไหนก่อนหรือหลังก็ได้ไม่ใช่ปัญหาโอเคนะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญผู้ต่อต้องยืนอยู่ด้านหน้าแบบนี้แบบเราโอเคนะที่ครูสาธิตอันนี้อะซิทิลีนอันนี้ออกซิเจนสีเขียวนะครับ ต่อเข้าไป
ถอดถุงมือได้
ถอดถุงมือได้ถอดถุงมือ ให้ตรงนะครับให้ตรง พยายามบีบให้ตรงเพราะเป็นทองเหลืองแล้วก็มือหมุนมือหมุนไป ค่อยๆหมุนไปเรื่อยเรื่อยให้ครบให้พอตึงก่อนเพราะเป็นโลหะอ่อน นะครับพอตึงเสร็จปุ๊บก็ประแจพอตึงแล้วแล้วก็ประแจ ปุ๊บ ล็อกไปแล้วก็โน้มเข้าหาตัว บิดโน้มเข้าหาตัว อย่างนี้ผิดนะครับเกจต้องอยู่ในแนวดิ่งโอเคนะครับ ดึงให้นะพอตึงโอเคจบครับ อันนี้ก็คือจบขบวนการตรงนี้แล้วนะครับต่อมาก็คือ อะเซทิลีนนะครับเดี๋ยวต่อเหมือนเดิมเอาเทปพันโอเค แล้วก็ ใช้ มือบิดหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน ค่อยๆคลองไปเข้าหาตัว ถึงไหมถึงไหม ได้นะโอเคนะครับแน่นะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันว่าจบนะจบเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเราก็เอาประแจพิเศษตรงนี้ก็คือมากดไป แล้วกระแทกกระแทกครับกระแทกอีก หลุดมา ประมาณ1/4ประมาณนี้1/2โอเคนะครับ แก๊สก็จะรู้ปริมาณแก๊สว่ามีเท่าไหร่ อันนี้ นะครับเปิดหัวถัง ตรงนี้ครับหมดเกลียวเอาเปิดครับ เปิดหัวถังดังนั้น pressure ก็จะขึ้นว่าแก๊สในถังมีเท่าไหร่ นะครับโอเคนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานตรงนี้ นะครับเราก็มาทำการบิดหมุนตรงนี้แล้วเคาะไปด้วยจนโอเคนะครับอันนี้ก็แก๊สก็จะไหล ไปปลายสายตรงนู้นโอเคนะครับอันนี้เหมือนกัน เราปรับตรงนี้นะเราปรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็รู้ว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปใช้งานก็คือ 5-6 ปอนด์เอาปรับครับปรับ บิดไป ขอไปโอเคนะครับโอเคแสดงว่า